สวัสดีค่ะ ครูแปรจากบ้านนวดไทยหัวใจเพชรนะคะ ปัจจุบันทำงานนวดไทยอยู่ที่เมืองริกาประเทศลัตเวียเป็นเวลา 11 ปีแล้วนะคะ จากการทำงานทำให้เรารู้ว่ามีผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งที่สามารถช่วยประหยัดแรงของหมอนวดได้นั่นก็คือหมอนอุ่นสมุนไพรนะคะ เวลาใช้จะง่ายมากเลยนะคะ คือนำเข้าไมโครเวฟ 3 นาทีแล้วนำมาวางที่บ่าของลูกค้า 10 นาทีนะคะ หรือวางตามแนวกระดูกสันหลังนะคะ เป็นเวลา 10 นาทีนะคะ ก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อของลูกค้าเนี่ยอ่อนนุ่มแล้วก็ประหยัดแรงของเรานะคะ นอกจากนี้ลูกค้ายังสนใจนำไปใช้ที่บ้านนะคะ แล้วก็เอาไปเวฟแล้วก็วางที่บ่าของตัวเองได้ในทุกๆวันนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่ครูแปรนะคะ ขอบคุณค่ะ